สวัสดีวันสงกรานต์นี่วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคน โอ้ยดีไซน์หายดีไซน์หายดีไซน์เออเนี่ยตอนนี้เราก็เล่นน้ำอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เส้นอะไรน้ำเหนือ หน้าไฟเดย์นี่หน้าไฟเดย์กำลังจะ เดี๋ยวเราจะไปเส้นสายในเส้นท่าสาวต่อเนี่ยแบบแป้งมาไหมครบยังครบคนยังครบคนยังอุ้ยไม่ครบไม่ครบไม่ครบ โอ้โห น้ำอย่างเย็นโอ้โห น้ำเย็นมากอ่ะ อ้าวลองจริงนะนะลองจริงนะนะมานี่มานี่มานี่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 สายนี่ เอ้ยลุมโดนลุม โดนลุมโดนลุมอ้าวโดนลุมเร็วนี่หว่าสองคนนี้รวดเร็วมากเยี่ยม โอ้โห เอ้ย อ้าวโห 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 สู้เขาสู้เขาสู้เขา โอ้โหโอ้โห สู้เขาสู้เขาโอ้โห สู้เขา จริงเหรอน้ำแข็งมาเป็นก้อนเลยเหรอโอ้โห โอ้โห ไม่ถึงก็ไม่ได้ป่าแล้ว อ้าแขนสั้น เอ้ยไม่ถึงอดเลย เสียดายด้วยอ่ะ แขนสั้น เขาขอป่าแป้งพิพามีการแขนสั้นไม่ถึงด้วยโอ้ยอันนี้ก็แขนสั้นโอ้ยไม่โอ้ยถึงอยู่ โอ้ยป่าคืนด้วยสิไอ้ไอ้เท่าอะ เอ้ยนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะไม่ไม่ทาคืนเลยอ่ะ ปล่อยให้เขาทาสาวเราอย่างเดียวเลยเนาะโอ้โห โอ้โห เฮ้ยรอบนี้ลองเลยรอบนี้ลองเลยอ้าว อ้าวก็ไม่ให้เขาทาหน่อยก็ไม่ให้เขาทาหน่อยเอาทาคืนทาคืนทาคืนโอ้ยไอ้เท่า นั่งอยู่นั่งอยู่ไม่ได้ไม่ได้บ่ทาคือเลย นั่งอยู่ไม่ได้ไม่ได้ถือแป้งอยู่ไม่ได้นะเออ เออเป็นเรานะห้านิ้วเต็มฝ่ามือ เราต้องแก้แค้นเห็นเป็นไงเดี๋ยวเราต้องแก้แค้นน้ำเย็นไหมปานีกันหน่อย บ๊ายบาย คืนด้วย เออ เออ เออเนี่ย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 โดนแล้วโดนโอ้ยโดน โอ้โห ทางนี้กรีดทางนี้กรีด ทางนี้ถึงกับกรีดโอ้โหฝั่งนู้นน้ำเย็นฝั่งนู้นน้ำเย็น โอ้โห สุดๆโคตรหนาวเลยดีไซน์โดนไหม เย็นมากเอาน้ำอุ่นล้างตัวน้ำอุ่นล้างตัว เออน้ำอุ่นล้างให้น้าด้วย เย็นมากเย็นน้ำในช่องฟรีซอ่ะ ขนลุกขน ลุกโอ้ย โอ้ยสู้เขาสู้เขาแล้วสู้เขาสู้เขา โอ้ยสงสารฉันเถอะ แต่ละคน แต่ละคนหุยน้ำเย็นมากอ่ะ อ้าวอ้าว สู้เขาสู้เขา โอ้ โอ้ อ๋อน้ำเข้าตา เขาจ้องเราแล้วนะครับโอ้ โอ้ยพอแล้ว พอแล้ว ดีไซน์โดนไหม โดนสุดๆ น้ำเย็นมาทีกรีดกันทีเอ้า หนาวไหม พี่พาหนาวแล้ว หนาวมากดีไซน์หนาวไหม หนาวมากแค่เยอะยังไม่ถึงไหนเลยนะยังไม่พ้นคอวังเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ร้องขอร้องขอชีวิต ร้องขอชีวิต มาอีกแล้วมาอีกแล้ว จังโดนกระทำ ปะแป้งพี่โอ้ ขอบคุณค่ะ พี่พาถึงกับต้องร้องขอชีวิต ดีนะที่เป็นน้ำอุ่นเนาะพี่พาเนาะ
เสื้อสีขาวเสื้อสี
เออเสื้อเปลี่ยนสีแล้วเสื้อเปลี่ยนสีโอ้โหหนาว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 มันหนาวมันหนาว เออหายหนาวแล้วเขาเติมน้ำให้เขาเติมน้ำให้ เอาอีกอย่าหยุดเอาอีกเอาอีกอย่าหยุด เอออาบน้ำให้อะไรอ่ะวัวเหรอ ควายควายเผือกเอ้ย โอ้ยน้ำเย็นมาจากไหนน้ำเย็นมาจากไหนนั่งเลิบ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  โอ้ยเย็น พอแล้ว โอ้โหยังไม่ไปถึงไหนเลยนะทุกคนตอนนี้ยังอยู่คอวังเหมือนเดิมก็เลยให้พี่ป๋องไปซื้อลูกชิ้นทอดนะมาเพิ่มพลังนะนี่เลยโอ้ยแต่ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเนี่ยน้ำมาตลอดเวลาโอ้โหกินได้ไหมลูก
เผ็ดมาก
เผ็ดเหรอน้ำอยู่ตรงนู้นนะลูกตรงมุมกินก็ลำบากเนาะน้ำมาตลอดเลยใช่ไหมดูดิโอ้โหดีไซน์ต้องมานั่งแอบกินอยู่ด้านหลังนะโอ้ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ทุกคนเป็นยังไงบ้างโอ้โหจุดนี้สุดตึงนะดีไซน์เนาะน้ำทั้งสองฝั่งเลยอะดูดิดูอันนี้ก็น้ำดูด้านบนก็น้ำด้านนู้นก็น้ำไหนไหนน้ำอยู่ตรงไหน เออไหนไหนไหน โน่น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 โอ้โหเดี๋ยวถ้าเขารวมใจกันสาดมาที่เรานะโอ้โดนไปแล้วหลายรอบเย้ไปแล้ว ดีไซน์ดีไซน์นี่ไงรู้เหตุผลไหมว่าทำไมเส้นนี้ถึงมีแต่น้ำเย็นมากๆนี่ไงโรงน้ำแข็งสุวัฒน์นะ โอ้โหอยู่ใกล้โรงน้ำแข็งนี่เองน้ำเย็นทุกที่ เฮ้ย โอ้อย่างเย็นอย่างเย็นนี่นี่นี่หน้าโรงน้ำแข็งดู อันนี้หน้าโรงน้ำแข็งดีนี่นะโอ้โหดูน้ำแข็งดิ ไปแล้วไปอย่าอย่าจานดูดูน้ำแข็งดูน้ำแข็ง โอ้ โอ้ โอ้ดูน้ำน้ำแข็งยังลอยอยู่ในถังอยู่อ่ะ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยอย่าไปเริ่มก่อนสิอย่าไปเริ่มก่อน อ้าวอ้าวน้ำเย็นมาก โอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดนโดนทุกดอกนั่นไงนั่นไง สู้ไหวไหม สู้เขา เย้ เฮ้ยน้ำไม่เย็นน้ำไม่เย็นได้อยู่รอดรอด โอ้ โอ้โอ้โอ้ บรรยากาศหน้าวัดธรรมาธิปไตยนะทุกคน โอ้ดูรถติดมากเพราะว่าตรงนี้เป็นสี่แยกมันมากสนุกมาก นี่เสียงแตรคันเมื่อกี้ เสียงแตรเมื่อกี้คือคันนี้นะทุกคน โอ้ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วเรายังไม่ออกไปไหนเลยใช่ไหมดีไซน์ กำลังจะเข้าท่าเสาเองนะดีไซน์โอ้โหอีกนานเลยหนาวไหมหนาวไหม โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าว มาอีกแล้วคันนี้คันไหนบีบแตร โอ้โห เจอแต่น้ำเย็นทั้งนั้นเลย ไหวไหมไหวไหมไหวอยู่ไหวอยู่ วันสุดท้ายไงวันนี้วันสุดท้ายก็เลยเล่นกันหนักหน่วงมาก นี่บรรยากาศนะทุกคนมืดแล้วดูไฟถนนออกแล้วเนี่ย ไฟถนนเปิดแล้ว โอ้โหทุกแต่ว่าคนไทยยังไม่ยอมแพ้นะ <laughs> ดูแต่ละคนเล่นกันหนักหน่วงจริงๆร้องขอชีวิตเขาสิ <laughs> เออหยุดแล้วใช่ไหมหยุดแล้วใช่ไหมโอ้น้ำเย็นมาก นั่งดีๆนะไปแล้วไปแล้ว มืดแล้ว
เพลงอะไรลูก
มืดแล้วก็ยังไม่ยอมแพ้
เต้นเพลงอะไร
เต้นไหมอะเต้นให้มันหายหนาว <laughs> เต้นเต้นไปเต้นให้หายหนาว โอ้โหดู ไม่มีใครยอมแพ้ใครยังเล่นอยู่เต็มถนนเลยนะทุกคน อ่ะอันนี้แผนกนี้สองคนนี้เปลี่ยนมาเป็นแผนกรอทาแป้งแล้ว <laughs>
โดนน้ำมนต์ เหมือนโดนน้ำมนต์เลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออไอ้อ้วนไอ้อ้วนเต็มๆเลย
โอ้ยถึงกับโอ้ยถึงกับร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวอุ้ย
อย่างกับผีโดนน้ำมนต์
น้ำเย็นจัดอะ พอแล้วพอแล้ว โอ้โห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  เอาน้ำเออน้ำเราลาดน้ำเราลาดจะได้ไม่หนาว
โดนน้ำมนต์
เล่นน้ำเย็นกันนะโหดจัด
โอ้โห นู่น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 ป้าขึ้นเวท
ป้าขึ้นแว่น
เดียว
ป้าขึ้นแว่นป้าขึ้นแว่น แว่นไงเป็นไงคะโอ้โหโดนปะแป้งเขาบอกว่า โอ๊ยพอแล้ว วันนี้สาดน้ำเย็นเรา โอ้ คนกำลังเยอะนี่ไง โอ้ยหนาวแล้ว โอ้เสียงสั่นแล้วอ่ะหนาวแล้วหนาวแล้วหนาวแล้ว ทาแป้งทาแป้งทาแป้ง ทาแป้งได้ทาแป้งได้น้ำเย็นโอ้โหพอก่อนอ่ะ ไม่ใช่เย็นธรรมดาเย็นจัดอะ โดนไปทีนึงนี่คือสั่นนะโอ้โห โอ้โหดูดิ โอ้โหยิ่งยิ่งกลางคืนยิ่งเย็นโอ้โห โอ้โหยาวไปยาวไปนะคะทุกคนตอนนี้หนึ่งทุ่มตรงแล้วโอ้โหดูบรรยากาศยังคึกคักอยู่เลย ดู เต็มข้างทางเลย นี่โอ้โหไม่ยอมแพ้กันเลยจริงๆวันสุดท้ายนะ โอ้โห อะไรอะไรอะไร
เขาจกไข่กัน
อะไรนะ
เขาจกไข่กัน
โอ้ยโอ้ย เออเออ เออ
แป้งยังไม่เสร็จ
เออ
แป้งยังไม่เสร็จเลย ขอน้ำหน่อย
บอกน้ำหนาดิ โอ้น้ำเย็น ยัง มีน้ำเย็นอยู่อะมืดแล้วหนาวมาก โอ้โหทุกคนตอนนี้เรายังไปไม่ถึงไหนกันเลยนะคะ ยังไม่ถึงทางออกเลยใช่ไหมทุกคน หนาวมากมืดแล้วด้วยนะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะปิดคลิปแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่า หนาวมากไม่ไหวแล้วเนาะไปสำหรับวันนี้นะก็เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนยังไงก็สวัสดีวันสงกรานต์ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย